วิ่งกันแบบ โอ้โห โอเคครับผมเกมเริ่มขึ้น แม่แอนกับ นั่นแหละ เข็มฉีดยาเอามาทำไม ประคองประคองเก็บสาบไปหน่อยแล้วกัน ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ hunter รุมแบบนี้ไม่ต้องรีบ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดนะ ท่าทางยังไม่ช่วยไม่ได้นะครับต้องช่วยไม่ได้แล้วล่ะ นั่นไง วิ่งกันแบบ โอ้โห สายลุมของแท้ ชึบชึบชึ หนึ่งเครื่องครับหนึ่งเครื่อง 85% ครับผม ก็น่าจะเครื่องเตรียมครับแต่ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครมาช่วยเรานะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บไปครับไปไป ตั้งใจถอดละ ตั้งใจถอดเลย เขาจะจุดไหมอะ น่าจะจุดไม่ได้นะครับ แฉลงมีคนซื้อแฉลงด้วยครับตอนนี้ ประตูด้านโน้นเปิดแล้วนะครับทางลับอยู่ด้านหน้าเรา โอเคครับ ออกเถอะ นักโทษออกได้ไหมอะนักโทษอะ ผู้อย่างรู้ออกได้นะครับนักโทษออกได้โอเคครับผม รีบไปซะ เอ้าคนขายของเล่น ไม่รู้ครับขออนุญาตออกแล้วกันครับผมไปเถอะ อ้าวคนขายของเล่นออกได้ไงอะ